สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกันกับตัว เครื่องเล่น วิทยุหลอดนะครับ ยี่ห้อ Hornyphon นะ ก็จะมารีวิวกันแบบคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวอลุ่มตรงนี้เป็นที่เลื่อนคลื่นนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าหลอดตาแมวนะครับ ก็เป็นหลอดแสดงสัญญาณนะครับตรงนี้ ตัวนี้รับคลื่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ เอส ดับเบิลยู ก็เป็นคลื่นคลื่นยาวนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งแต่คลื่น แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่ ตัวนี้ก็ผลิตใน ออสเตรียนะครับ ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดปรับเสียงนะครับ ก็คืออะไรไม่รู้นะครับ ก็ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ก็เลือกขึ้น แอล ดับเบิลยู ขึ้น เค ดับเบิลยู ประมาณนี้ครับ ก็ดู ได้จาก นี่นะครับ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ในวิทยุหลอดก็จะเขียนว่า ยู เค ดับเบิลยู นะครับ ตรงนี้ก็หนึ่งร้อยสี่นะครับ ตรงนี้ก็แปดสิบแปดนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำมาดีนะครับ ข้างบนก็เป็นลายไม้ นะครับ ด้านบนก็ เป็นลายไม้นะครับ สวยงาม ด้านข้างก็เป็นพลาสติกนะครับ มีลำโพง ซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาดูกันข้างหลัง ตรงนี้เป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณช่องสัญญาณ เอฟ เอ็ม สายอากาศ นี่เป็นที่เลือกคลื่น เอ เอ็ม นะครับ ชื่อรุ่นก็ Hornyphon ดับเบิลยู สี่หกสาม เอ ทับศูนย์ศูนย์นะครับ ไฟก็ปรับได้ นี่ สายการ์ด เอฟ เอ็ม สายการ์ด เอ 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 เอ็ม ตัวนี้ก็จะเป็นพวก อ่า เข้าเอาเครื่องเล่นเทปเข้าอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็สายลำโพง งานงอก ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น หลอดที่ใช้นะครับ ก็จะมี หลอด อี ซี ซี แปดห้า จะอยู่ตรงนี้นะครับ อี แซด แปดศูนย์ ก็จะเป็น หลอดพักใจไฟนะครับ อี เอ็ม แปดสี่ ก็จะเป็นหลอดตาแมวอยู่ตรงนี้นะ ข้างหน้า สาม อันตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นหลอดไฟขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์ หลอดไฟสองหน้าปัดนะฮะ นี่ก็จะเป็นหลอด อี ซี เอช แปดหนึ่ง จะอยู่ตรงนี้ อี เอฟ หนึ่งแปดสาม ก็จะอยู่ตรงนี้ อี เอ บี ซี แปดศูนย์ อยู่ตรงนี้ ภาคขยายก็ใช้ อี แอล แปดสี่ ในส่วนของด้านใน นี่ครับ ลำโพงก็จะมีอยู่สองข้างนะครับ ซ้ายขวา ตรงนี้ก็จะมี มีบอกนะครับ บอกไฟนะครับ บอกการจำไฟนะ จำไฟของหม้อแปลงเนี่ย เป็นหลอดนะครับ ในส่วนของด้านในก็มีประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นหลอดภาคขยาย ทำที่เวียนนาประเทศออสเตรีย เดี๋ยวเราก็มาลองเทสกันนะครับ เราก็มาลอง เทสกันนะครับ เครื่องที่เราเทสก็จะใช้ นี่ครับจะใช้ตัวส่งสัญญาณ เอฟ เอ็ม นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณ เอฟ เอ็ม ในรถนะครับเราก็เอามาใช้ ในการส่ง สัญญาณ เอฟ เอ็ม นะฮะ ตัวนี้ก็สภาพ สวยงามนะ ทองทองตัวนี้ก็ไม่รู้หลุดไปไหนนะ
Ahol, amelyik komoly kereskedelmi kapcsolatai vannak egymásnak, két ország nagyon valószínűleg nem háborúzik egymással.
Mennyem érdeke?
Persze.
És a kollektivista gondolkodást, tehát Vietnámban nem.
Segítségével lehetünk képesek.
Nem tudom, és életemben.
Össze a csoportmainak megszűnhet például az, az.